อันนี้จากขดๆ ที่พ่อแกะออกมา ก็คือพ่อเตรียมโตเอามาซ้อนกันบ่ครับ
ครับ
สั้นต่อไปนี่บ่ต้องเข้าไม้บ่ครับ ติดกาว ทากาวเลย
ทากาวเลยครับ
แล้วก็ให้ปลายมันมาจดกันพอดี อ๋อ ครับ
ไม่ต้องตี
ไม่ต้องมาเข้าไม้เหมือนเดิม
คือวงที่ 2 วงที่ 3 แล้ววง
อันนี้เราจะเหลายังไงนี่ เราเหลา
เข้าไม้แบบธรรมดา
ทำเป็นเรียงให้มันเข้า
อ๋อ เหลาให้มันบางลง ให้มันเข้า
ให้มันเข้า ถ้าไม่เหลาก็ไม่เข้า
เหลาแบนๆ หรือว่าเหลาครึ่งหนึ่ง
เหลาแบนๆ เป๊ะๆ นะ
เหลาเสมอกันบ่ เหลาเป๊ะๆ เสมอกันบ่
เป๊ะๆ เสมอกัน
อ๋อ เหลาทีละฝั่งมันบ่พ่อ เปิด เปิด
ไม่ ฝั่งเดียว
โอ้ พ่อฝีมือในการเหลานี่สุดยอดเลย จึ๊ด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  เข้าพอดีเห็นบ่ครับ เอาปลายมาจบกันพอดีแล้วก็ไปดันส่วนอื่นให้มันลง ถ้าบ่เข้ามาเหลาอีก
เหลาอีก
ตัดอีก
อ๋อ ตัดบ่บาด
ออกหน่อยนึง
ตัด เออ คันเหลาอีกมันสิบางโพดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ต้องตัดเอา เรียกวงขนม วงขนมต้อง
เอาลงเคิ่งหนึ่งอะเนาะพ่อ
บอกย้อน บอกเรียกย้อน ว่ามันจะกาวอยู่
เอายาก
ตัดอีกจักหน่อย
วิสอัดอีกเนี่ย
อ่ะ โอเคแล้วเนาะ
คือมันจะละเอียดอ่อนตรงที่ว่าถ้าแน่นเกินไป มันก็จะทำให้วงที่เราทำเสร็จแล้วขยายตัว มันก็จะห่างออกอีก เพราะงั้นต้องให้ขนาดมันพอดี ถ้าของผมเดี๋ยวค่อยไปเอาเองนะครับ ให้เขานั่นก่อน ง่ายๆ ดี เป็นวงที่ 4 นะครับ
เอาจักวงพ่อ
10
10 วง โอ้ย สุดยอดเด้อพี่น้อง กว่าจะได้แต่ละอันพี่น้องอย่าต่อเด้อ อย่าต่อเพิ่นเด้อ เฮ็ดยาก เออ แล้วก็กว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้ต้องไปเตรียมไม้ ไปตัดไม้ ไปเตรียมไม้มาขด
มันหลายอย่าง
หลายวันนะ หลายวัน เออ ตอนนี้ได้จักขดแล้วพ่อ
สามสี่แล้ว
เออ ชั่วโมงหนึ่งครับ ได้สี่ขดครับ อีกหกขดเด้อพี่น้องครับ ก็เฮ็ดคือเก่าครับเฮ็ดคือเก่าขั้นตอนเก่านะครับ
เก่า
วัดเรียบร้อยนะครับ วัดแล้วก็มาตัด เขาที่ใช้สนาในการตัดนะครับ เพราะว่าสนาเนี่ยตัดแล้วมันคมมันขาดดีนะครับ จะบ่เป็นขุยหรือว่าจะบ่เป็น ชิ้นๆนะครับ มันจะขาดจุดปุด
จุดพุดเลย
ขาดดีแห้งนะครับ มันจะคมนั่นนะครับเนี่ยห้อยขาดเนี่ยคือคม แล้วพ่อก็มาเหลาครับเหลาด้วยความเชี่ยวชาญ
มันจะเริ่มง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า
ปึ๊ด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 โอ้ขั้นตอนนี้พ่อเชี่ยวชาญแห้งเลยพ่อ
<laughs>
ว่าเป็นเลื่อยว่าเป็นนี่อย่างก็แนวใสใหม่ปึ๊ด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 
อาวุธคู่มือนี่ถือว่าสุดยอดนี่แหละ
เสียงดังปึ๊ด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 
เด็ก ทั้งคมทั้งเชี่ยวชาญนี่แหละ
สุดยอด มือนึงในสองอันบ่พ่อ
ครับ
ขดทั้งวันเลย
ได้สองอันแต่ไม่เสร็จ
แต่ไม่เสร็จ
ได้แบบนี้แหละ ยังไม่ได้ทาสี
จะได้ประมาณนี้ วันหนึ่งได้2 ชิ้นแต่ว่าต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะครับ
ครับเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ถ้าไม่เตรียมทุกอย่างให้พร้อมทำไม่ได้
บ่ได้นะครับเนาะต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เห็นมาทุกอันเหมือนกันเป๊ะเลยบ่พ่อ
ครับ
ทางนี้นั่งด้วยนุ่นเด้อ ทางนี้คือเธอราได้ทางนี้ ข้างนอกแผนกเด็ก <laughs> ปรับเคล็ดลับบันติกนะบาทอันนี้ก็มันแมนขมาดเด่งโมโกแดง เด่งโมพิเทียงที่เอกเนีย กติบานយើងจะต้องยอเชอโมปุนางกำเบ็ด ในมันโจยเครื่อง ออยกีอารอยยัง อารเธออะไรแบบโรเรื่อย
ห
อย่างจะนองแบบมันเกล้าบาทก็ตาสัตว์เธอที่ยอมเธอ
ลังจากนั้นเราก็ต้อง มาใส่ตัวนี้มันเรียบบ่พ่อ ใส่หรือขัด เฮ็ดให้มันเรียบ
យើង จะต้องออยบาน
นี่แหละ
ตามสัตว์ของเวียสันอยู่มันได้
อ๋อ ต้องใส่ตัวนี้ ถากอีก
บ่โจยเครื่องนี้เวียนนังกัดได้สัตว์เธอที่มาเธอว่องในวันใด
เนี่ยครับพ่อเราต้องเหลา
แต่บ่เราถ้ายังเบ็ดบานเฮยยโนกรา
ให้เป็นแบบนี้นะครับ เหลาให้เรียบนะครับ
หาเรียบร้อยเฮยใช่ไหมยืนโจรเครื่องรีดออยเวียเสมอกัน
ได้แล้ว กระดาษทรายมาถู
ให้ขนาดเท่ากัน
เหลาเสร็จแล้วก็กระดาษทรายถู
มาอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ
ครับ
ให้มันเรียบเป็นผิวเดียวกัน
อีกอย่างหนึ่งที่คนยืนอาจจะ
อยู่ด้วยกัน
โอ้นี่ครับ
สงสัย
สมัยก่อนมีกระดาษทรายบ่พ่อ
ไม่มี
ใส่หยังถูครับ
ไม่ต้องถู
ไม่ต้องถู ก็หยาบๆ ไปเลยเนาะ
เหลาเอา
เหลาเอา เอาเหลาแบบเรียบที่สุด แต่ว่าถ้ามีกระดาษทรายมันก็จะเร็วเนาะ
เร็ว
แต่ว่าถ้าอันนี้ก็เรียบเหมือนกัน
แต่มันช้า
แต่ว่าอาจจะช้าเนาะครับเนาะ สุดยอดครับ กว่าจะได้ครับพี่น้อง นี่คือขั้นตอนการเฮ็ดขดไม้นะครับ เฮ็ดขดไม้เพื่อเฮ็ดพานโตกนะครับ หลังจากที่ขดเสร็จนะครับ ตาก็จะพากันขัด ขัดให้เรียบเนาะตา
ครับ
หม่องใดขัดยากที่สุดเนี่ย
มันขัดแค่นี้แล้ว ให้มันเรียบนั่นแหละ
ครับ อันนี้ก็ขัดเหมือนกันครับเนี่ย
ขัด
กระดาษทรายเบอร์ใดล่ะตา
ครับ
กระดาษทรายเบอร์ใดนี่
หยาบ
อ๋อ ประมาณนี้เนาะ หยาบๆ เลย ครับ แล้วก็ขัด ไอ้ส่วนลึกๆ นี่จะขัดยากนะครับ ส่วนด้านนอกนี่ขัดง่ายอยู่
พูดดังๆ
ครับ หลังจากขัดแล้วนะครับ ตาก็จะมาเคลือบ อันนี้คือหยังล่ะตาเนี่ย
ขี้เถ้า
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 ผสมกับ
ผสมกับน้ำ
น้ำมันยางเหรอ
ไม่ น้ำมัน น้ำเฉย
ๆ น้ำเฉยๆ ขี้เถ้านี่เป็นขี้เถ้าที่เผามาจากใบกล้วย ใบกล้วยแห้งนะครับ
กล้วยแห้ง
มันเป็นยังไงตา เอามาปิดฮูบ่
ปิดฮู
ปิดรูหม่องมันบ่เรียบ
มันบ่เรียบ
หลังจากปิดตรงนี้แล้ว ทาสี
ทาสี
ทาสีดำเคลือบไว้นะครับ ให้ตัวนี้มันไม่หลุดนะครับเนาะ
ตัวนี้มันไม่หลุด
ครับ อันนี้เราจะเคลือบทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน
ข้างนอกและข้างใน
เฮ็ดคือจั่งยาคูขี้ซี่เนาะ
ครับ
สมัยก่อนนี่ใส่ขี้ซี่บ่
ใส่ขี้ซี่
เพราะว่าผมไปเห็นของอยู่บ้านตาเมื่อกี้เนี่ยเป็นขี้ซี่นะ
ครับ ขี้ซี่
ทีนี้พอขี้ซี่หายากก็เปลี่ยนมาเป็นขี้เถ้า
ขี้เถ้า
แต่ว่าขี้ซี่นี่พอผสมแล้ว พอทาแล้วมันก็ได้สีดำเลยเนาะครับเนาะ
สีดำ
ดำแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ครับ
โอ้ แม่มยอดทำไมบอก
หลังจากที่เคลือบแล้วนะครับ ทาสีแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ สีดำเรียบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ ในการเอาขี้เถ้าจากใบกล้วยนะครับ ใบตองกล้วยแห้งนะครับ นำไปเผาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำมาผสมกับน้ำมันยางนานะครับ น้ำมันยางนาสิซ่อยให้ขี้เถ้านะครับ ขี้เถ้ามันจับโตดีนะครับ แล้วก็เวลาไปอุดรูหรือว่าไปเคลือบนะครับ มันจะเกาะกับผิวไม้อย่างดีเลยครับ
รักษาเนื้อไม้ด้วย
เป็นการรักษาเนื้อไม้นำนะครับ นี่ อันนี้ก็กำลัง อันนี้เป็นการฝึกกันบ่ครับนี่
ครับผม
ลองฝึกเบิ่ง อันนี้ก็ฝึกคือกันครับ
ครับ
จนมือดำปิดปีแล้วครับตอนนี้ นิ้วดำก็เป็นจังไงครับ เรียบบ่ครับ โอ้ อันนี้ครั้งแรกนี่ ครั้งแรกนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็ลองข้างนอกก่อนนะครับ ผู้ลางคนก็ลองข้างในก่อนนะครับ ของคุณพ่อนี่ส่วนมากคุณพ่อจะชอบจากข้างในมาข้างนอกเนาะ เคลือบจากข้างในก่อนนะครับ ของตาก็ข้างในก่อนนะครับ ด้านในก่อนนะครับ สูตรนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งครับ ที่มันสามารถที่จะเกาะเนื้อไม้ได้อย่างดีนะครับ แต่ว่าตัววัสดุหรือว่าตัวยางนานะครับ ค่อนข้างหายาก แต่ว่าถ้ามีนี่คือเป็นสูตรที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นสีธรรมชาตินะครับ ขี้เถ้าสีดำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาบวกกับยางนานะครับ ที่มันเป็นวัสดุที่เกาะติดนะครับ เกาะติดแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมระหว่างขี้เถ้าเข้ากับตัวเนื้อไม้ ตัวขี้เถ้าได้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับว่าหลังจากที่เคลือบแล้วนะครับ สิเฮ็ดอีหยังต่อหรือว่าตัวเคลือบนะครับ หน้าตามันสิออกมาแบบใด รูปแบบใดนะครับ